ครับก็อยู่กับ DP Electech นะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้จะเป็น กังหันตีน้ำเติมอากาศนะครับ สำหรับบ่อน้ำเสียหรือบ่อปลาบ่อกุ้งได้หมดเลยนะฮะ ก็รุ่นข้างหน้านี้ก็จะเป็น รุ่น 10 ใบพายนะครับ เป็น รุ่นที่ใช้กับเนื้อที่ 400 ถึง 500 ตารางเมตรนะครับ ก็สเปคก็จะเป็น ใช้ ใบพายทั้งหมด 10 ใบนะครับ 8 ก้านด้วยกันนะครับ แต่ละใบ มีทุ่นลอย 6 ตัวนะครับ ใช้มอเตอร์ DC Brushless นะครับ ขนาด 750 วัตต์ นะฮะ แล้วก็ใช้แผงเป็นแผง mono นะครับ แผงที่เห็นเนี่ยเป็นแผง mono ขนาด 380 วัตต์ 2 แผงนะครับ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับ 17.00 น.นะฮะ 17 นาฬิกาครับ 5 นาทีเลย ก็จะเห็นหมุนช้าๆเบาๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราตั้ง ความเร็วรอบไว้ที่ 50% นะครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นสแตนเลสหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างรับแผง โครงสร้าง ยึดตัว ทุ่นไว้ด้วยกันนะครับ เพลาสแตนเลสด้วยนะครับรุ่นนี้ เนื้อที่ที่เห็นตรงนี้ก็คือ ประมาณ 1 ไร่นะครับ จริงๆแล้วต้องใช้ กังหันเติมอากาศรุ่นนี้ถึง 3-4 ตัวด้วยกันนะฮะ แต่ตัวนี้ท่านเจ้าของฟาร์มหมูนะครับ พี่สมศักดิ์เนี่ย เอามา test ก่อนนะครับตัวหนึ่ง เพื่อที่จะดูว่ามันสามารถ ปรับปรุงคุณภาพน้ำได้ไหม เติมอากาศได้ไหมนะฮะ ก็หลังจากนั้นค่อยจะสั่งมาเพิ่มทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมด ที่นี่มีอยู่ 3 บ่อด้วยกันนะครับ บ่อที่ 4 เนี่ยเป็นบ่อดูดกลับไป เอาน้ำกลับไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ ก็โอเคนะครับผม สวัสดีครับ